สวัสดีค่ะ เจอกับจ้าจ๋าอีกแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ นะ ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ ข้าวเหนียวมูนของเรายังไม่จบนะ กินกับอะไรได้อีกหลายอย่างเยอะแยะเลยนะ ไม่ได้คิดเมนูแปลกมาอีกแล้ว อยากชวนเพื่อนกินนะ อยาก อยากชวนเพื่อนกินนะคะ อยู่ในเมนูหวานอยู่ของหวานอยู่นะ อยากชวนเพื่อนกิน เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อน วันนี้นั่งเล่นหน้าบ้าน วันนี้เป็นเมนูอะไร มาดูกัน <laughs> คือ นี่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูนหลากสีของเรานะ ไปต่อยอดได้อีกนะ ไปต่อยอดได้อีก นี่เป็นเงาะ เงาะกระป๋อง นึกอยากกินเนาะ มาดู กินแบบไหน เป็นเงาะกระป๋องนะจ๊ะ ป้าจ๋าพากินนะ เป็นเงาะนะ เงาะ ค่อยๆทำไปนะ ไม่มีหรอกนะคะ เมนูนี้ไม่มีขายนะคะ มีแต่จ้าจ๋านี่แหละเนาะที่พี่ลึกเนาะ นึกอยากกินไปนะ เพื่อนๆคนไหนนะที่อยากกินนะ ก็ลองทำกินได้นะ ลองทำกินได้ ลองทำกินได้นะคะ มันไม่มีขาย เป็นเงาะกระป๋องค่ะ จ้าจ๋าพากินนะ ชวนเพื่อนกินนะจ๊ะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ เพื่อนเคยทำกินไหมคะแบบนี้ เคยลองทำกินไหม อยากกินแล้วสิ <laughs> อยากกินไหม มากินกับจ๊ะจ๋าได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนใหม่นะคะ ที่ติดตามกันอยู่เนาะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูค่ะ ขอให้ทุกคนทุกคนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เงาะหนึ่งกระป๋องนะคะ จ้าจ๋าเคยจ้าจ๋าลอง ลองเอาเงาะสดมาแล้วนะ เงาะสดมันจะมันจะเป็นมันจะไม่ค่อยอร่อยอะค่ะ เป็นเป็นเป็นเงาะกระป๋องมันจะมีความหวานกลมกลืนกันเนาะ ความหวานกลมกลืนกันเนาะแต่ถ้าเป็นเงาะสดจะไม่ค่อย ความหวานมันจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเนาะ ความหวานมันจะน้อยกว่า อาจ๋าชวน ทุกคนมากินนะคะ อยู่บ้านง่ายๆว่างๆนะคะ ทำให้ลูกๆทานที่บ้านก็ได้เนาะ อ่าแค่นี้พอ เหลือสองลูก มันจะไม่สวย โอเคแค่นี้พอ เงาะ เงาะ ข้าวเหนียวเงาะข้าวเหนียวเงาะ <laughs> เรียกอะไรดีนะ เรียกอะไรดีข้าวเหนียวเงาะเสร็จแล้วนะคะสวยงามมากเนาะ ลองทำกินนะ ให้ลูกให้ แฟนให้เพื่อนนะรับแขกก็ได้นะคะ นะแบบนี้นะ รับแขกแขกมาบ้านนี่นะคะ ทำรับแขกก็ได้ให้ลูกก็ได้ น่ารับประทานมากนะคะสวยงามมากจ้ะ มาลองชิมกัน ข้าวเหนียวของจ้าจ๋านะคะ ข้าวเหนียวสายรุ้ง นะข้าวเหนียวสายรุ้ง กับเงาะ เงาะนะคะเรามาลองชิมกันนะ ลองชิมกันนะคะ อร่อยเป็นแบบนะ อร่อยค่ะ ลองทำกินดู เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย